إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار อูซีกุมวะอียายะบิตักวัลลอฮ์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ผมขอสั่งเสียกับตัวผมเองแล้วก็บรรดาพี่น้องทุกคนทุกท่าน อิตตะกุลลอฮ์ จงเป็นผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำพูดนี้คือถ้อยความที่บรรดาบรรพชนของเรานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกกล่าวและก็สั่งเสียเอาไว้ รวมถึงในอายะห์กุรอานต่างๆมากมายที่อัลลอฮ์นั้นได้ทรงเริ่มต้นว่าอิตตะกุลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์ นั่นคืออายะห์ที่พระองค์นั้นได้ทรงสั่งเสียกับพวกเราจริงๆถามว่าทำไมพระองค์ถึงได้ต้องสั่งเสียถามว่าทำไมนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้สั่งเสียกับเรา คำเดียว เพราะท่านนบีนั้นรักเรา อัลลอฮ์นั้นทรงรักเรา แต่ในขณะเดียวกันกับความรักที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับความรักที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีให้กับอุมมะห์ประชาชาติ เรากลับไม่เห็นคุณค่า เพราะนั้นมันเป็นความน่าเศร้าและเป็นความเสียใจที่วันนี้พี่น้องครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้สอนกับเราบอกกับเรา เพราะท่านนบีมุฮัมมัดนั้นเนี่ยพูดด้วยกับวะฮีที่มาจากอัลลอฮ์ ไม่มีคำสอนไหนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นพูดเรื่องศาสนาด้วยกับความรู้สึก ความเข้าใจหรือความนึกคิดความต้องการของนบีเองนบีจะไม่พูดสอนศาสนาลักษณะแบบนั้น ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในอัลกุรอานก็ดีก็จะสอนสอนสอดคล้องกันไป ในอัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราอ่านกันในอันในซูเราะห์อัน อันกะฟีก็มีในอายะที่อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวเอาไว้ ได้ทรงยืนยันบอกกล่าวอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรอญีมในถ้อยความที่อัลลอฮ์ทรงบอกว่าอานะบะชะรุมมิสลุกุมยูฮาอิลัย อัลลอฮ์ได้ให้ท่านนบีได้ประกาศบอกว่า นบีนั้นเนี่ยอานะบะชะรฉันนั้นเป็นปุถุชนคนธรรมดา ไม่ได้เหนืออะไรไปกว่าพวกท่าน แต่สิ่งที่ท่านนบีได้รับสิ่งที่แตกต่างจากการเป็นมนุษย์ ก็คือ ได้รับวาฮีได้รับโองการยูฮาอิลัย เพราะฉะนั้นนบีก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาเหมือนกับเรามีลูกมีภรรยามีครอบครัวประกอบอาชีพทำมาหากินไม่ต่างอะไรกับบรรดามนุษย์มนาทั้งหลายนบีไม่ได้เหาะเหินเดินอากาศได้นบีไม่ได้เป็นผู้ที่มีหูทิพยานทิพย์ แต่สิ่งที่ท่านนบีนั้นเป็นก็คือท่านนั้นได้รับโองการได้รับวาฮีที่มาจากอัลลอฮ์และมันคือสิ่งที่เรียกว่ามันคือของจริงมันคือสิ่งที่เป็นสัจธรรมจริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านนบีพูดนบีเองก็ยืนยันในหะดีษของท่านนบีวะมายันติกุอานินฮาวาอินฮุวะวะฮยุยูฮาสิ่งที่ฉันพูดสิ่งที่ฉันฉันบอกกับพวกท่านทั้งหลายนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่อะไรไม่ได้มาจากอะไรอานินฮาวา คำว่าฮาวา มันหมายถึงอารมณ์ใฝ่ต่ำ ความประสงค์ความต้องการอยากจะพูดอยากจะอย่างนั้นอยากจะอย่างนี้นั่นคืออารมณ์ แต่สิ่งที่ท่านนบีสอนสิ่งที่ท่านนบีพูดไม่ได้มาจากฮาวาของท่านนบีเลย สิ่งที่ท่านนบีพูดสิ่งที่ท่านนบีสอนมันคือสิ่งที่เรียกว่าเป็นอะไรครับวะมายันติกุอานินฮาวาอินฮุวะวะฮยุยูฮาสิ่งที่ท่านนบีพูดสิ่งที่ท่านนบีสอนทุกเรื่อง ตั้งแต่ที่ท่านนบีได้รับการแต่งตั้งเป็นนบีตอนอายุสี่สิบตราบถึงวันที่ท่านนั้นได้ล้มหายตายจากจากดุนยานี้ตลอดระยะเวลายี่สิบสามปีนบีพูดนบีสอนนบีกระทำนบีปฏิบัติเรื่องศาสนาหรือนบียอมรับทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นมันคือวะฮีมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ดลบันดาลให้ท่านนบีได้กระทำแบบนั้นสอนแบบนั้นแบบนั้นพูดแบบนี้กระทำอย่างนี้ แต่ในบางเรื่องบางอย่างอาจจะมีการข้อยกเว้น ที่นบีทำเรียกว่าซุนนะห์แต่ซุนนะห์นั้นคือเรียกว่าเป็นซุนนะห์เฉพาะท่านนบี อย่างนบีมีภรรยาเนี่ยมากกว่าสี่คนนบีมีภรรยาเป็นสิบสิบคน นั่นก็คือซุนนะห์เฉพาะท่านนบี อุมมะห์ประชาชาตินั้นอยู่ในหลักเกณฑ์หลักการที่อัลลอฮ์วางเอาไว้คือสี่คน หรือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ยได้สอนนะครับบอกถึงเรื่องของอะไร สิ่งที่เป็นการที่ท่านนบีนั้นเดินผ่านหลุมฝังศพพี่น้องพี่น้องเคยได้ยินไหม เวลาท่านนบีเดินผ่านหลุมฝังศพครั้งใดเนี่ยไม่ใช่ว่านบีได้ยินมีหูทิพตาทิพ แต่นบีผ่านหลุมฝังศพครั้งนั้นเนี่ยอัลลอฮ์ทรงทรงอะไรประสงค์ให้ท่านนบีได้ยินถึงการอาซาบ หลุมฝังศพทั้งสองหลุมนี้กำลังโดนอาซาบโดนลงโทษนบีรักนบีเป็นห่วงนั่นคือความเป็นห่วงของท่านนบีที่มีต่ออุมมะห์ สองหลุมนี้กำลังลงโดนลงโทษเพราะเนื่องจากอะไร นะครับซอฮาบะห์ที่มาด้วยกันกับท่านนบีก็ถามว่าด้วยกับอะไร แต่ในขณะเดียวกันนบีเนี่ยสั่งให้ไปเอาอะไรครับก้านอินทผลัมมาเพื่อที่จะมาปักแบ่งสองแล้วก็ปักหลุมหนึ่งแล้วก็อีกหลุมหนึ่งทั้งสองหลุมนี้แล้วก็ขอดุอาให้ให้อัลลอฮ์ทรงโปรดปรานเมตตา แต่ซอฮาบะห์ที่มากับท่านนบีก็ไม่รู้เพราะเหตุอะไร ทำไมนบีถึงเอาก้านอินทผลัมมาปักเพราะฉะนั้นนบีจึงได้บอกว่าหลุมหนึ่งเป็นผู้ที่ชอบอะไร นะนินทาว่าร้ายเอาเรื่องของคนนั้นไปพูดกับบ้านนี้เอาเรื่องของคนบ้านนี้ไปพูดกับบ้านนั้นการนินทาว่าร้ายหรือใส่ร้ายถ้ามันเป็นความจริงที่คนนั้นทำจริงเราเอาเรื่องของเขาไปพูดก็คือการอะไร นินทา แต่ถ้าหากว่าไอ้สิ่งที่เราเอาเรื่องของเขาไปพูดแล้วเขาไม่ได้ทำจริงมันคือการใส่ร้าย เพราะฉะนั้นมันโดนทั้งขึ้นทั้งล่องเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอาเรื่องของเขาไปพูดในทางที่เสียหายนะฮะเพราะฉะนั้นมันคือสิ่งที่เป็นบาปเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นบาปเนี่ยเขากำลังโดนอาซาบอัลลอฮ์จึงให้ท่านนบีเนี่ยเอาก้านอินทผลัมมาปักแล้วก็ขอดุอาให้ให้กับคนคนนี้ที่กำลังโดนอาซาบอยู่ จนกว่าก้านอินทผลัมมันจะแห้ง อีกหลุมหนึ่งเป็นผู้ที่ชอบอะไรครับสะเพร่าในการขับถ่ายเข้าห้องน้ำห้องท่าฉี่ขับถ่ายจะหนักหรือจะเบาก็สถานที่ก็ไม่ทำให้เกลี้ยงหรือตัวเองก็ไม่ทำให้เกลี้ยงไม่ให้สะอาดมันก็เลยกลายเป็นเหตุที่ทำให้เขาโดนอาซาบในกุโบร์เพราะฉะนั้นนั่นคือด่านแรกสำหรับคนที่อะไรครับ ฝ่าฝืนหรือทำผิดในบาปสิ่งต่างเหล่านี้บางทีอาจจะมองด้วยกับสายตาเราเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เล็กน้อย แต่มันคือการอาซาบด่านแรกแล้วในกูโบร์ในหลุมฝังศพที่จะต้องโดน แต่ที่ผมหยิบยกเรื่องตรงนี้ก็คือให้พี่น้องได้เห็นว่านี่คือซุนนะห์เฉพาะท่านนบี เราเองเนี่ยพี่น้องครับ เมื่อเวลาเสร็จสิ้นจากการ การฝังจะเป็น พ่อของเราจะเป็นแม่ของเราจะเป็นญาติพี่น้องของเราหรือจะเป็นใครคนหนึ่งที่เรารัก ไม่ได้มีสุนนะของท่านนบีให้เราเอาก้านอินทผลัมไปปักแบบนั้น เพราะอะไรอ่ะถ้าหากว่าเราไปปักแบบนั้นแสดงว่าเรากำลังจะบอกว่าคนที่ตายของเราที่เรารักอ่ะเขาจะต้องเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดต้องเป็นคนที่นินทาหรือไม่ก็ต้องเป็นคนที่สะเพร่าในการขับถ่ายเพราะเหตุที่มาของหะดีษบทนี้นบีทำเพราะเนื่องจากสองอย่างนี้ ประเด็นก็คือว่านี่คือสิ่งที่กำลังยกตัวอย่างให้พี่น้องเห็นว่ามันคือสุนนะเฉพาะของท่านนบี ในบางเรื่องบางอย่างที่นบีทำนะครับแต่มันไม่ได้เป็นผลบทบัญญัติให้อุมมะประชาชาติได้ปฏิบัติ นะครับหรือในบางเรื่องท่านนบีนั้นเนี่ยได้ทำการอะไรครับบอกเอาไว้ถ้าเป็นการทำอากีกอฮ์สำหรับผู้หญิงเนี่ยให้ทำการอะไรเชือดแพะแกะเนี่ยผู้หญิงก็หนึ่งตัวถ้าเป็นผู้ชายก็สองตัว ประเด็นก็คือว่าพอถึงหลานของท่านนบีฮาซันฮุเซนเวลามีหลานมาเป็นผู้ชายจริงๆแต่การกระทำของท่านนบีนบีเชือดแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่านั่นคือสิ่งที่เป็นการปฏิบัติของท่านนบีแต่ในระดับเขาเรียกระดับความสำคัญของหลักฐานลำดับความสำคัญของการยึดเอา คำสอนของท่านนบีเขาให้ให้ดูจากสิ่งที่นบีพูดก่อนนบีพูดไว้อย่างไรเอาเอาเอาตรงนั้นแหละเป็นหลักก่อน ส่วนการปฏิบัติของท่านนบีบางเรื่องบางอย่างนบีพูดแบบนี้แต่นบีทำอีกอย่างหนึ่งก็ให้รู้ว่ามันเป็นข้อผ่อนผันเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเป็นเกิดขึ้นได้อย่างทุกวันนี้บางทีพ่อแม่ไม่มีเงินไม่มีทองแต่เวลาลูกเนี่ยผู้ชายก็อยากจะทำให้ลูกแต่ปรากฏว่าอยากจะทำสองตัวแต่ทำไม่ไหว แค่ตัวเดียวก็พอไหวอยู่อันนี้มันก็มีแบบอย่างที่นบีทำเอาไว้ แต่ถ้าไปเรื่องของเขาเรียกเกาลียะคำพูดที่นบีสอนผู้ชายทำสองเพราะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ถ้าให้ดีเอาก็ให้ตามสิ่งที่ท่านนบีพูดนั่นคือลำดับความสำคัญเอาสิ่งที่ท่านนบีพูดเป็นหลักสำคัญก่อน เพราะนั้น สิ่งที่ท่านนบีพูดอีกประการหนึ่งในเรื่องของอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้สอนบอกกล่าวกับเราทุกคนว่าอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีนั้นเนี่ยจะเป็นผู้ที่อะไรได้เข้าสวรรค์จากในหะดีษของอิหม่ามบุคอรีบทหนึ่งพี่น้องครับนะได้มีการระบุได้ระบุเอาไว้จากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันได้มีการรายงานว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่ากุลลุอุมมะตียะดคุลุลญันนะห์อิลลามันอาบา หะดีษของท่านนบีคำคำกล่าวของท่านนบีตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ยาวอะไรมากเลยนบีพูดว่ากุลลุอุมมะตีนบีบอกว่าทุกทุกทุกคนเนี่ยในประชาชาติของท่านนบีทั้งหมดอ่ะ ยะดคุลุลญันนะห์เขาได้เข้าสวรรค์ อิลลามันอาบา คำว่าอาบาเนี่ยแปลว่าปฏิเสธ เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกให้พี่น้องได้รู้ว่านี่คือสิ่งที่ท่านนบีพูดถึงเรา เวลานบีสอนถึงเรื่องศาสนานบีจะให้ถึงบรรดาอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีไม่ได้ให้เป็นการเฉพาะ อย่างเวลานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่นบีใกล้จะวะฟาตเสียชีวิตนบีก็บอกกับซอฮาบะห์อัสซอลาอัสซอลาตอนที่ท่านนบีใกล้จะตายใกล้จะเสียชีวิตน่ะนบีสั่งเสียเรื่องของอัสซอลาอัสซอลาทำไมนบีถึงพูดอย่างนั้นน่ะ บรรดาเหล่าซอฮาบะห์เขาไม่ละหมาดเหรอ เปล่าเขาเหล่านั้นเขาละหมาดเขาอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์อย่างเคร่งครัดเขายืนหยัดเขาปฏิบัติ แต่นั่นคือสิ่งที่มันเป็นผลที่ไปเรียกว่าเป็นบทบัญญัติให้กับอุมมะห์ประชาชาติให้รู้ด้วยว่านี่คือความสำคัญ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ท่านนบีพูดในเรื่องของอุมมะห์ในประการนี้นบีก็พูดถึงอุมมะห์ประชาชาติทั้งหลายประชาชาติของท่านนบีเนี่ยทั้งหลายเนี่ยกุลลุอุมมะตียะดะคุลุนญันนะห์เขาจะได้เข้าสวรรค์ แต่ในขณะเดียวกันบางคนไปตัดทอน ไปตัดทอนคำพูดของท่านนบีไม่แปลให้หมดหรือไม่อ่านให้หมดในสิ่งที่ท่านนบีพูดเนี่ยคือความเสียหาย ผมไปเจอคลิปคลิปคลิปหนึ่ง นะครับจากกลุ่มญะมาอะห์ตับลีก ซึ่งเขาเองเนี่ยเราเองเนี่ยพี่น้องครับด้วยกับการที่เราเป็นมุสลิมนะเราเองเนี่ยรักด้วยกับการเป็นพี่น้องมุสลิมอัลฮัมดุลิลละห์ด้วยกับการที่เราเป็นพี่น้องมุสลิมเรามองสิ่งที่ดีต่อกันเราไม่ได้จะไปไปอะไรไปมีสิทธิ์ในการที่จะตัดสินใคร แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ที่ตัดสินเนี่ยคือใครคืออัลลอฮ์ คือคำสอนที่มาจากท่านนบีที่ได้ตัดสินบอกเอาไว้แล้วว่าคนทำชิริกคนทำบิดอะห์นั่นคือสิ่งที่สถานะของเขาคือนรก คือจะต้องถูกการลงโทษของอัลลอฮ์หรือคนที่พูดใส่ร้ายต่อท่านนบีสถานะของเขาคือนรก เหมือนกับเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนรอญับ โพสต์กันแชร์กันในติ๊กใน ติ๊กต็อก ในเฟซในอะไรหลังหลายหลายที่เลยนะฮะรณรงค์กันอย่าลืมนะถือศีลอดในวันที่ยี่สิบเจ็ดของเดือนรอญับจะได้ภาคผลบุญเท่ากับถือศีลอดหกสิบเดือน นะ ถามว่าไอ้ตัวบทหลักฐานหะดีษบทเนี่ยมาจากไหนเปล่าเลยพอไปดูการฟัตวาของเชคบินบาสบอกว่ามันคือสิ่งที่หลงผิดมันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น มันคืออะไรอ่ะคือการใส่ร้ายต่อท่านนบีสอนกำลังจะสอนให้กับชาวบ้านให้ได้รู้ว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดให้ถือศีลอดจะได้ผลบุญเท่านั้นเท่านี้นี่แหละคือการตีตัวเสมอกับอัลลอฮ์ ก็บทบัญญัติคำสอนของอัลลอฮ์ไม่มีคำสอนของท่านนบีก็ไม่มีแต่เรากลับอะไรครับมาทึกทักมาวางบทบัญญัติกันเอง แต่เอาละบางคนอาจจะมองว่านี่คือสิ่งที่มันคือของดีนะ ถือศีลอดใครบอกไม่ดีถือศีลอดคือสิ่งที่ดีและไอ้ที่ทำก็ถือศีลอดเพื่ออัลลอฮ์ไม่ได้ทำเพื่อใคร แต่ในขณะเดียวกันเมื่อศาสนาไม่ได้สอนเมื่อศาสนาไม่ได้ใช้อย่าทำ ในอัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกเอาไว้พระองค์ทรงได้กล่าวเอาไว้วะมา อาตากุมุรรอซูลุฟะกุซูฮุวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮูอัลกุรอานของอัลลอฮ์บอกว่าสิ่งที่ท่านนบีได้นำมาเนี่ยฟะกุซูฮูพวกท่านทั้งหลายปฏิบัติตาม วะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮู อัลลอฮ์ก็บอกในอายะนี้ว่าอะไรที่ท่านนบีห้ามก็อย่าปฏิบัติ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของศาสนาเนี่ยให้เอาตามนบีให้เอาตามกุรอานให้เอาตามสุนนะห์เอาตามความเข้าใจของซอฮาบะห์ ถ้าหากว่าไอ้การกระทำการปฏิบัติที่เป็นการเกี่ยวโยงในเรื่องของความเชื่อของศาสนาถ้ามันไม่ได้มาจากกุรอานไม่ได้มาจากสุนนะนบีอย่าทำ แต่ตรงกันข้ามถ้าเป็นเรื่องของดุนยาอัดดุนยากุมฟะชะนุกุมบินั่นคือคำพูดของท่านนบีนบีบอกถ้าเป็นเรื่องของดุนยากุมอัดดุนยากุมหมายถึงดุนยาของพวกท่านถ้าเป็นเรื่องของดุนยาของพวกท่านฟะชะนุกุมบิทำให้มันเจริญงอกงามไปทำให้มันดีไปไม่ว่า เพียงแค่ว่ามาดูซิว่าในดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ห้ามอะไรเรื่องเหล้ายาปาปิ้งดอกเบี้ยเรื่องของสียาสีนายาเมาของที่มันจะนำไปสู่การผิดกฎหมาย นะครับ คือเอาเป็นหลักได้นะอะไรที่ผิดกฎหมายก็ผิดศาสนา เพราะอะไรอ่ะ บางคนไม่เข้าใจเอ้ยทำไมไปพูดเอากฎหมายมาเทียบกับศาสนาพี่น้องครับในหะดีษของท่านนบีบอกเอาไว้ด้วยอย่างหนึ่ง ว่า อินมันอินนามันมุมินูนนะครับบิชูรูติฮิมคนที่เป็นมุมินเนี่ยคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยอยู่ในชูรูตคำว่าชูรูตในหะดีษของท่านนบีเนี่ยมันหมายถึงข้อตกลงกัน เราตกลงกันในบ้านเมืองนี้ว่าอะไรที่มันผิดอะไรที่มันถูก กฎหมายเนี่ยคือข้อตกลงเพราะฉะนั้นในสิ่งตรงนี้เนี่ยอุลามะเขามองถึงว่าอะไรที่มันผิดกฎหมายเนี่ยเพราะมุสลิมก็อยู่ในกฎหมายนี้ และอะไรที่มันผิดจากกฎหมายตรงนี้มันก็คือสิ่งที่ผิดกับศาสนาเพราะเราตกลงกับเขาแล้ว ฝ่าไฟแดงเนี่ยเรารู้ว่ามันผิดกฎหมายแต่เราก็ยังฝ่าถือว่าเราทำบาปแล้ว อะไรที่มันผิดศาสนาก็ผิดกฎหมายแต่อะไรที่ ถูกกฎหมายไม่ใช่ว่าจะถูกศาสนา เพราะฉะนั้นกฎหมายก็จะบอกว่า เหล้า ขายได้ นะถ้าอายุเกินเท่าไรเท่าไรห้ามซื้อ หรือกระท่อมกัญชาขายกันเกลื่อนเต็มข้างถนน ขายได้ถูกกฎหมาย นะ แต่มันก็คือสิ่งที่ผิดศาสนา จะสูบบุหรี่จะเคี้ยวกระท่อมจะทำอะไรที่มันกินเข้าไปแล้วมันทำร้ายร่างกายอ่ะพี่น้องครับเพราะไอการกินการดื่มอัลลอฮ์บอกเอาไว้ในอัลกุรอานกูลูวัชรบูอัลลอฮ์สอนอัลลอฮ์บอกจะกินจะดื่มอัลลอฮ์ไม่บอกอัลลอฮ์ไม่ได้ห้ามเลยแต่อะไรครับฮาลาลันตอยิบันไอสิ่งที่จะต้องมาคู่กันคือฮาลาลแล้วก็ตอยิบ คำว่าฮาลาลคือสิ่งที่อนุมัติสิ่งที่อัลลอฮ์อนุญาตและก็ตอยยิบันคือสิ่งที่มันเป็นประโยชน์คำว่าตอยยิบเนี่ยคือประโยชน์คือดี เพราะฉะนั้นไอ้ของที่กินเข้าไปเนี่ย มันฮาลาลอย่างเดียวไม่พอ อย่างผงซักฟอกเนี่ยฮาลาลไหม ผงซักฟอกเนี่ยฮาลาลทำไมฮาลาลเอามาซักเสื้อผ้าไม่ได้มันนายิส แต่ในขณะเดียวกันผงซักฟอกเนี่ยมันฮาลาลแต่ถามว่ามันตอยยีบันกับร่างกายไหมไปกินไปดื่มผงซักฟอกน้ำลายฟูมปากมันเป็นผลเสียกับร่างกายไอการที่กินกระท่อมไอการที่สูบบุหรี่ไอการที่ทำอะไรที่มันสูบเข้าไปดูดเข้าไปมันก็คือสิ่งที่ผลเสียต่อร่างกายและมันก็โทษเหมือนกับเหล้าเหมือนกับสิ่งที่มันอะไรทำให้อะไรครับสติหรือร่างกายมันเสียหายมันก็คือบาปมันก็คือฮารอม เพราะนั้น ให้พี่น้องได้รู้ว่าในสิ่งที่เป็นเรื่องของดุนยาเนี่ยนบีสอนฟะชะนุกุมบีทำให้มันเจริญงอกงามไปจะเป็นเจ้าของห้างร้านธุรกิจจะเป็นเจ้าของบริษัทจะทำนะธุรกิจอะไรเอาเลยไม่ได้มีปัญหาแต่ปัญหาของมันก็คือว่าในเรื่องของดุนยานั้นเนี่ยให้ดูคำสั่งห้ามถ้าหากว่าเป็นเรื่องศาสนาให้ดูคำสั่งใช้ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่หะดีษที่ท่านนบีบอกว่ากุลลุอุมมะตียะดะกุลุนญันนะห์อุมมะประชาชาติของท่านเนี่ยได้เข้าสวรรค์อิลลามันอาบาเพราะฉะนั้นนบีพูดตรงนี้เนี่ยในการอธิบายหะดีษของท่านนบีที่ได้บอกก็คือคนที่จะได้เข้าสวรรค์เนี่ยก็คือคนที่ยืนหยัดปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านนบีบอกถ้าเป็นเรื่องของศาสนาให้เอาตามนบี ปฏิบัติห้าเรื่องของอะไรรุกลอิสลามรุกลอิสลามมีการปฏิญาณมีการละหมาดการถือศีลอดการจ่ายซะกาตการประกอบพิธีฮัจญ์สิ่งต่างเหล่านี้ปฏิบัติให้ครบถ้วนสมบูรณ์อะไรที่อัลลอฮ์สั่งใช้ในประเด็นต่างๆในสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีการกระทำในเรื่องราวของศาสนาให้ปฏิบัติไปตามนั้น นั่นคือคนที่อะไร ตออัตเชื่อฟังปฏิบัติตามและผลของเขาก็คืออะไร อันญันนะห์เพราะนบีบอกในหะดีษบทนี้กุลลุอุมมะตียะดะคุลุนญันนะห์ แต่ที่ผมบอกว่า กลุ่มญะมาอะห์ตับลีกเนี่ยบาบอของเขาเนี่ย นะออกมาพูด ว่าพวกคนที่ไปหุกกลมว่าคนเนี่ยจะถือศีลอดเขาจะทำอะไรนะมันเป็นของที่ดีคุณมีสิทธิ์อะไรไปตัดสินเขาว่าเขาทำบิดาว่าเขาทำผิดว่าเขาทำชิริกว่าเขาทำอย่างนั้นว่าเขาทำอย่างนี้คุณมีสิทธิ์อะไร ก็นบีบอกว่า อุมมะของท่านนบีเนี่ยได้เข้าสวรรค์ทั้งหมด แต่นี่คือการโกหกและบิดเบือนครับ ก็ในท้ายหะดีษของท่านนบีบอกอิลลามันอาบา ซอฮาบะถามท่านนบี ใครครับท่านนบี มันอาบามันยะบาใครคือผู้ที่ปฏิเสธอ่ะมันเป็นไปได้เหรอก็ทุกคนอยากจะเข้าสวรรค์แต่ทำไมถึงมีคนที่ปฏิเสธ คนที่อะไรครับ อาซอนีคนที่ฝ่าฝืนต่อซุนนะห์ของท่านนบีไม่ทำตามคำสอนของท่านนบี นั่นแหละคือคนที่ปฏิเสธต่อ สวรรค์ของอัลลอฮ์แล้ว ก็นบีเป็นแบบอย่างให้แบบนี้เรื่องศาสนาจะไว้ใจใครอ่ะเรื่องศาสนาต้องไว้ใจอัลลอฮ์ไว้ใจนบีไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเรื่องศาสนาต้องเอาสองอย่างนี้เป็นมาตรฐานไม่ฉะนั้นแล้วนบีไม่บอกกับเราหรอกว่า ตะรอกตุตะรอกตุอัมตะรอกตุกุมนะครับนบีบอกฉันเนี่ยตะรอกตุ นะให้กับพวกท่านอัมรอยนี่มาอินตะมักซักตุมบิฮิมายึดมันเอาไว้สองสิ่งนี้ ลันตะดิลลูบะดีอับดาถ้ายึดมันเอาไว้พวกท่านทั้งหลายจะไม่หลงผิดและนบีบอกเอาไว้ในท้ายหะดีษคืออะไรกิตาบัลลอฮ์วะซุนนะตีสองอย่างนี้แหละที่มันจะทำให้เรารอดและปลอดภัย แต่ปรากฏว่าพอเวลาจะทำก็จะพูดเพียงแค่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่กระทำได้ไม่เป็นไร แต่นั่นแหละคือการที่เรานั้นกำลังไปเพิ่มเติมหรือกำลังใส่ร้ายว่านบีนั้นกระทำทั้งๆที่นบีไม่ได้ทำนบีก็จึงได้บอกเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่งมันกัซบะมุตะอัมมิดันฟันยะตะบะวะมักดะฮูมินันนาร์ใครที่โกหก ไอการโกหกเนี่ยมันเป็นบาปนะ คนโกหกคนที่ทำอะไรพูดอะไรก็โกหกมันเป็นลักษณะของมุนาฟิก จะพูดอะไรกับใครก็โกหกเอาไว้ก่อนนะจะพูดแบบว่านะลักษณะแบบ พูดล้อเล่นพูดอะไรที่ในเชิงโกหกนะครับไอการโกหกมันคือบาป แต่ประเด็นก็คือว่าไอการโกหกที่นบีบอกเนี่ยมันคือการโกหกใส่นบีนบีไม่ได้พูดนบีไม่ได้ทำนบีไม่ได้สอนแต่เรากำลังไปยัดเยียดว่านบีทำนบีสอนไอการโกหกใส่ร้ายท่านนบีเนี่ยนบีให้สถานะกับคนเหล่านี้ว่ามักดะฮูมินันนาร์เตรียมที่นั่งเอาไว้เลยในนรก เพราะฉะนั้นนี่คือมันเป็นเรื่องใหญ่เป็นสิ่งที่มันเป็นความสำคัญที่เรานั้นเนี่ยจะเพิกเฉยกับสุนนะนบีไม่ได้ แต่วันนี้สังคมของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายพี่น้องครับถ้าพี่น้องเลื่อนตามเพจเลื่อนตามเฟซเลื่อนตาม TikTok อะไรต่างๆเนี่ยมีคนมาบอกว่าอายะนี้อ่านกี่เที่ยวอ่านกี่รอบจะได้ผลบุญอย่างนั้นอ่านอย่างนี้จะได้ริสกีแบบนี้ ตัวบทหลักฐานไม่มีอ้างอิงสักบทหนึ่งเลย ว่าอันนี้ซอเฮียอันนี้ไม่ซอเฮียไม่มีการระบุทุกวันนี้กลายเป็นว่าศาสนาตามที่อะไรตัวเองต้องการหาอายะไหนที่มันเกี่ยวข้องมันสอดคล้องก็เอามารวมกันหมดและเพื่อที่จะอะไรครับสนองความต้องการของตัวเองทุกวันนี้พี่น้องครับ ในเรื่องของ อุปกรณ์เทคโนโลยีเหล่านี้นะ มันมีเรื่องของรายได้ จะ TikTok จะ Facebook เขาเรียกว่าเป็น creator ถ้าหากว่ามีคนมาติดตามเยอะคนกดแชร์เยอะคนถูกใจเยอะมันจะมีเงินที่อะไร สามารถที่จะโอนมาสนับสนุนในการทำช่องของเรา เพราะนั้นเหมือนกันแหละที่เขาทำช่อง YouTube ทางช่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่ามีคนกดยอดไลค์กดแชร์เยอะมีคนสนใจเยอะมันจะมีเงินโอนเข้ามาเพราะฉะนั้น ทำโดยที่ไม่สนใจถึงหลักการว่ามันจะเสียหายเอาแค่ยอดไลค์เอาแค่ยอดแชร์คนเข้าไปอามีนคนเข้าไปอามีนนั่นคือสิ่งที่เป็นความเสียหายและนั่นคือการใส่ร้ายโกหกต่อศาสนาของอัลลอฮ์เตรียมที่นั่งเอาไว้เลยฟันยะตะบาวะมักดะฮูมินันนาร์ที่นั่งของคนที่ใส่เสริมเพิ่มเติมหลักเกณฑ์หลักการคือนรกของอัลลอฮ์อะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะลีวะลกุมมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูวัลกอฟูรุรอฮีม